ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
เข้ามาดูห้องแรกของคุณเป็นห้องอะไรฮะ
อันนี้เป็นห้องกินข้าวแต่ก่อนห้องนี้ไม่มีนะมดดำ
พี่หนุ่มไปไหนแล้วล่ะ
พี่หนุ่มหายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่หนุ่มเข้าห้องน้ำ
หนุ่ม
ลุงลูก
แต่ก่อนห้องนี้มันเป็นห้องนอน
อ๋อ
ก่อนห้องนี้มันเป็นห้องนอนแล้วก็คือทุกบ้านทุกห้องของบ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำหมดห้องนี้ก็เป็นหนึ่งในห้องนอนแต่ว่าเลยทำให้เราไม่มีห้องห้องน้ำสำหรับแขกเวลาแขกมาเราก็เลยทุบตรงนี้ออกแล้วทำเป็นบานเฟียมซะแล้วก็จะได้มีห้องกินข้าวอยู่ใกล้กับครัวแล้วก็มีห้องน้ำเอาไว้ให้แขกเข้าอันนี้เอามาจากบ้านเก่าเนี้ยเอามาจากบ้านเก่า อันนี้เอามาจากบ้านเก่า นี่เอามาจากบ้านเก่า
ก็มีอยู่แล้ว
ทุกอย่างเอามาจากบ้านเดิมโต๊ะเตอร์พวกเนี้ยกระจกเนี้ยเอามาจากบ้านเก่าหมดเลย
แต่พวกนี้ซื้อมาเอง
ใช่
ซื้อมาจากไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะพ่อซื้อมา
เนี่ยเหรอพวกจานชามที่คุณสะสมมาของคุณเวลาไปเมืองนอกเมืองนา
ใช่เราก็ซื้อไว้ก่อนนะเห็นก็ชอบก็ซื้อไว้แต่ว่าตอนที่ซื้อยังไม่รู้เลยนะว่า จะมีบ้านยังไงบ้านจะเป็นยังไงไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยซื้อเก็บ
เรียบร้อย
เก็บว่าสบายดีไหมฮะ
โอ้
โล่งนะ
โล่งเลย เรียบร้อยแล้วผมจัดไว้ให้บ้านคุณอาร์ตเรียบร้อย
ขอบคุณมากฮะ
ครับผม
ทิ้งไว้ให้หนึ่งก้อน
ชักโครกคุณชักยากมากเลยนะ
จริงเหรอ
ไม่ยาก
ผมต้อง
มันเป็นชักโครกแบบผู้ดีไงคุณมันจะ
สามครั้งสี่ครั้งเลยนะ
อย่างอันนี้แหละฮะรูปภาพอันนี้
อันนี้ซื้อใหม่ครับ
อ๋อซื้อใหม่
อันนี้ซื้อใหม่อันนี้หาซื้อง่ายๆก็อยากแต่ว่ากระจกนี่ก็ของเดิมอะไรเงี้ยเอามาผสมผสมกันอะไรเงี้ย
ใครเป็นคนออกแบบให้พี่ดุ๊กเหรอ
ทำเอง
ทำเองด้วย
แต่ว่าหมายถึงว่าบ้านเก่าเขาก็มีโครงสวยงาม
เขาโอเคอยู่แล้วแต่ว่าเหล่าของเหล่านี้คือเราเห็นชอบเราก็ซื้อเองเก็บเองคือที่ที่ซื้อของแบบนี้เพราะว่ามันอยู่ได้นาน
อืม
สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีนะของอย่างเงี้ย
ไปไปดูห้องอื่นบ้างดีกว่า
ไปไปห้องนู้นก่อนไปห้องห้องสีเขียวอะลูกห้องดูทีวีของอาร์ตี้ครับ
เขียวเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
แต่คุยเก่งขึ้นนะ
อ๋อนี่เป็นรองเท้าห้องเก็บรองเท้าคุณ
ใช่ใช่ใช่ห้องเก็บของเก็บรองเท้าของผมก็ของแม่ของอาร์ตี้รวมกัน
อันนี้คือ
บ้านคุณมีของน้อยดีเนาะ
ห้องนั่งเล่นครับ
อ้าวนั่นอะไรเก๋งเป็นเป็นเก๋ง
เก๋งจีนสวย
ใช่
คืออะไรนะ
เตียงเตียงจีน
เป็นเก๋ง
แล้วคุณก็มาทำเบาะเอง
ใช่มาทำเบาะเอง
อันนี้คุณคุณซื้อมาเป็นสิบปียัง
ฮะ
ซื้อเป็นสิบปียัง
อันเนี้ยเพิ่งได้มาจากแสนเดียว
ว้ายถูก
อันไหนอันนี้เหรอเป็นของเก่าเหรอ
ของเก่าก็เนี่ยพวกคุณก็ซื้อกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้ากันใช่ไหมผมก็ซื้อของอะไรแบบนี้
หลอกด่านี่หลอกด่าเราอีกแล้วเนี่ย
ไม่ฉันไม่ค่อยนี่นี่
อันนั้นน่ะนะโยนทันทีโดมดดำ
หนุ่ม
ใครๆก็รู้อ่ะ
อ่ะเปียโนเปียโนเปียโน
เปียโน
อาร์ตี้เล่นเหรออาโชว์นี้
ช่วยทำให้มันเป็นเพลงสักเพลงได้ไหมลูก
โซฟานี่อย่าบอกว่าของเก่า
ของเก่าเอามาจากบ้านเดิม
แต่บุผ้าใหม่
เหมาะเหมาะมากเลยเนอะ
บุผ้าใหม่
ผ้าก็เดิม
อ้าวมันจะเข้ากันอย่างนี้เลยเหรอ
เออ
และอันนี้อ่ะ
อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่
โซฟาเนี่ยล่ะ
อันนี้เจ้าของบ้านหลังเก่าทิ้งไว้ให้
แต่ก็สวยพอดีมันเป็นแบบ
ก็พอดี
สวยอันนี้คงจะเอามาจากเมืองนอกด้วย
น่าจะ ตรงนี้จะเป็นห้องอาร์ตี้
เขาจะอยู่ตรงนี้ประจำ
เขาจะอยู่ตรงนี้ประจำ
เออจริง
แล้วห้องนอนอาร์ตี้อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังแต่เขายังไม่ยอมไปไปพาไปดู
แต่เขาไม่ยอมนอนห้องนอนเขาเลย
พาไปดูห้องพ่อก่อน
ไปดูห้องอาร์ตี้ก่อน
พ่อพ่อ
ไปดูห้องอาร์ตี้กัน
ไปดูห้องไปดูห้อง
อาร์ตี้ไปดูห้องพ่อก่อน
อาร์ตี้พาไป
ไปดูห้องอาร์ตี้ก่อน
ในระหว่างที่คุณอาร์ตพาพิธีกรเดินชมห้องนู้นห้องนี้อยู่เราขอตัดภาพกลับไปที่ห้องแรกที่คุณอาร์ตพาเราเข้าไปชมนะครับมีของสะสมของตกแต่งมากมายที่คุณอาร์ตจัดไว้อย่างสวยงามแต่ทีมงานเนี่ยเตรียมเซอร์ไพรส์ปรับลุคเปลี่ยนสไตล์ห้องทานข้าวสมัยโอเคเตรียมรถขนย้ายมาเรียบร้อยเลยนะครับมาดูกันนะครับว่าคุณอาร์ตเนี่ยจะเป็นยังไง
ก็ไปมาดูอีกห้องนึงไงที่คุณมีอีกห้องนึงไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้ว
เป็นห้อง
ก็ดูแล้วไง
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โต๊ะกินข้าวไปไหนเหรอลูก
เออโต๊ะกินข้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ
ทำไมกลายเป็น
ทำไมกลายเป็นแบบนี้
อ้าว
ตอนนี้เป็นห้องจีน
คืออะไรอ่ะ
ห้องจีน
เป็นห้องจีน
เฮ้ยนี่ไม่รู้เลยนะ
ไม่ใช่แล้วห้องจีนขันโต
ห้องเขามีหลายห้องมากเลยเนาะดีเลยอ่ะ
ใครทำอ่ะ
ชัวร์แล้ว
ใครทำอ่ะ เฮ้ยโต๊ะ
ทำไมเอาโคมแดงมาอันนี้เป็นอะไร
เฮ้ย
อะไร
มาเอาโต๊ะไปไหนอ่ะ
เฮ้ยมันไปเลยอ่ะ
เราโต๊ะไปไหน
คืออะไรอ่ะ เอาไปไหน
ไปไหน
งานนี้เนี่ยผู้จัดและทีมงานเนี่ยประเดิมเจิมบ้านใหม่เล่นเอาคุณอาร์ตเนี่ยเวอร์ไปเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราจะดูแลข้าวของของคุณอาร์ตได้เป็นอย่างดีแล้ว <laughs> ว่าแต่รถเนี่ยขนออกไปเนี่ยมัน <laughs> มันไม่ได้มีในสคริปต์นี่หว่าแล้วจะขนไปไหนจะกลับมาเมื่อไหร่ไม่รู้นะเนี่ย
ทำไมต้องมีโคมด้วยวะ
เฮ้ยแต่มันก็ดูเข้ากันกับห้องแกนะเออเหลืองตัดแดง
เร็วมาก
มันก็ดูเป็นอีก feel หนึ่งของสีสันของบ้านนะ
เราไปห้องอื่นดีกว่านะคะเดี๋ยวอาจเดี๋ยวอาจโต๊ะมันอาจจะมาเหมือนเดิมก็ได้
เออพ่อก็หวังว่าขอร้องล่ะยกมือยกอาร์ตี้อาร์ตี้อาร์ตี้
ไม่มันไปแล้ว
ขอขอให้โต๊ะกลับมาเหมือนเดิมโอมเพียง
นี่แต่ดูห้องพ่อก่อนว่าหายไปด้วย
อาร์ตี้เป็นคนรักอ่ะสวยแล้วไปเลย สวยแล้ว
ขอด้วย ไปเร็ว
เออทำไมไม่เคยคิดถึงข้อนี้
รีบเลยอ่ะ
ฮ่ายังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่
ไม่จริงๆเรามาบ้านอาร์ตเราไม่ควรเกรงใจนะนอนได้เลยเนี่ย
อันนี้คือเป็นอันนี้เป็นห้องคุณอาร์ต
ห้องผมครับไม่ได้ทำอะไรมากแค่ทาสีอย่างเดียวจริงๆแล้วชอบสีแบบนี้เพราะว่ามันจะรู้สึกว่า มันได้พักผ่อนเนี่ยมันนอนสบายสีน้ำเงินทำให้คุณนอนหลับสบายนะจะบอกให้ แล้วก็ผมก็จะแบบออกไปดูดาวนะกลางคืนผมก็จะเปิดอันนี้ออกไป
คุณดูทำไม
ออกไปสิ
คุณดูดาว
ใช่ฉันเห็น
เพื่อ
ก็ถึงบอกว่า
ชิลเป็นการพักผ่อนเป็นการ cool down ร่างกายที่เราออกไปลุยมาทั้งวันไปทำงานหนักไปออกกองเหน็ดเหนื่อย ก่อนนอนออกไปยืนชมจันทร์ชมดาว
โอเคช่วงนี้คุณอาร์ตทำหน้าที่หน่อยครับ
ใช่ครับเนี่ยไหนๆมาถึงห้องแล้วเป็นสิ่งที่อยากได้
น่าเกลียดมากเลย
เชิญครับ
พี่หนุ่มทำไมไม่มอบให้นะ
ไม่
มอบให้อาร์
มอบมอบให้อาร์ตี้
ห้องอาร์ตี้ไงลูกนี่ไง
ห้องอาร์ตี้นี่พ่อมีอ่าไหนๆวันนี้เรามาถึงห้องของคุณอาร์ตี้แล้วนะครับผมมีของมอบให้ครับเป็นชุดเครื่องนอนโตโต้
มาเดี๋ยวมาถึงห้องของพ่อคุณอาร์ตี้
ลำคาญ
จะไปไหมรายการ
จะไปไหม
อ่ะชุดเครื่องนอนโตโต้ลูกนี่
เฮ้ยเข้ากับห้องกันเลย
เออดีใจไปไปไหนต่ออ่ะ
ไปโชว์ฝีมือทำอาหารของคุณอาร์ตพลังธรรม
เอออ่าโอเคนี่มีแววมีแววแล้ว
เออเออดีวันนี้คุณทำอะไรเนี่ย
วันนี้ทำเมนูที่หันเราเป็น
เราเป็นพิธีกรลูกเราต้องหันไปให้กล้อง
วันนี้จะทำข้าวผัด
ข้าวผัดอะไรครับ
ไส้กรอก
ข้าวผัดไส้กรอกเหรอครับ
อาร์ตี้ชอบทานเหรอ
แต่ดูก่อนว่าพ่อจะทำ
เป็นข้าวผัดครับเพราะว่า
อะไรฮะ
ข้าวผัดปกตินั่นแหละเพราะว่าเวลาหา
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่ไข่ใส่หมู
อ๋อใส่ใส่ของเหลือ
ขอไข่ดาวด้วยได้ไหม
ของเหลือในตู้เย็น
โอเคผมอยาก
ไส้กรอก
ใครอยากกินไข่เจียว
เออผมอยากกินไข่เจียวด้วยผมอยากกินไข่เจียวด้วย
เดี๋ยวเข้าครัวกันเลยดีกว่าฮะ
ไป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 
กินได้ทุกอย่างอ่ะ
เหมือนมิวสิกวิดีโอน่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอ
คุณเริ่มเข้าวงการ ว้าย
ทำไมโกรธใครอ่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงที่คุณชื่นชอบมากเลย
love เลยหลงรักเขา
อ้อมพิยดาจีบเขาให้คนไปนัดมาเจอ
ตีท้ายครัว